สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไอแอมปอนค่ะ
I am Name ค่ะ
วันนี้เราก็มาเจอกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะอย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะคะ
ค่ะ
เจอหน้ากันบ่อยๆเนาะเนมเนาะ
ค่ะ ไม่ไปไหนแน่นอนก็อยู่กับลูกค้าตลอดนี่แหละค่ะ
ใช่ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการกดจองในส่วน ของตัว ORA Good Cat ใช่แล้วค่ะ
ORA Good Cat ใช่ ไม่ว่าลูกค้าเนี่ยจะอยู่ที่บ้านที่ทำงานหรือลูกค้าไปเที่ยวไปคาเฟ่ชิลๆอะไรเงี้ยก็คือสามารถกดจองรถของค่าย Great Wall Motor เราได้ตลอดเลยเนาะพี่ปอน
ใช่ค่ะ แต่ว่าไม่แนะนำในกรณีที่ว่าขับขับรถอยู่แล้วอยากกดจองนะคะ ตัวนี้คือมันอันตรายนิดนึงก็จะว่าโอเคจอดข้าง
จอดนิดนึง
อ่ะ ใช่ค่ะ เพื่อที่จะกดจองมันก็จะมีวิธีแนะนำง่ายๆนะคะ วันนี้ปอนกับน้องเนมจะมาแนะนำในส่วนของวิธีการกดจองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบ Android หรือว่า iOS นะคะเราสามารถใช้ได้ทั้งสองระบบเลย
ค่ะ ใช่ ก็คือเข้าไปที่แอปพลิเคชัน
ค่ะ
จี ดับเบิลยู เอ็ม Thailand แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันตัวนั้นได้เลยค่ะ พอโหลดแล้วเรียบร้อยลูกค้าก็ทำการเข้าสู่ระบบนะคะะเข้าไปที่แอป
จ้า
Great Wall Motor แล้วก็พอเข้ามาสู่หน้าแอปก็จะมีคำว่าลงทะเบียนและเข้าสู่ระบบนะคะก็กดเข้าไปได้เลย ในการเข้าสู่ระบบก็จะใช้เบอร์มือถือเราค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะใส่เบอร์มือถือแล้วเขาจะมีระบบในของการยืนยันเลข โอ ที พี
ใช่ กดส่งสีเขียวได้เลยค่ะ
ในการเข้าสู่ระบบ นะคะ
การเข้าสู่ระบบนี่ก็คือไม่ยากเลยอ่าพอได้รับรหัส โอ ที พี เราก็กรอกได้เลยค่ะ แล้วก็กดตรงวงกลมนะคะให้เป็นสีแดงค่ะ กดยอมรับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลย
กดเข้าสู่ระบบนะคะ
อ่าเข้ามาเรียบร้อยก็จะมีในเรื่องของ Great Wall ไอ ดี ของเรานะคะ ถ้าในการจองรถยนต์เนี่ย ก็จะเข้ามาที่ตัวด้านล่างค่ะ รูปกระเป๋า จี ดับเบิลยู เอ็ม ค่ะ กดเข้าไปได้เลยโอเคพอขึ้นหน้านี้แล้วเรียบร้อย
โอเค
เราก็สไลด์หน้าจอไปเรื่อยๆ จนเจอรถ ORA Good Cat นะคะ
จ้ะ
โอเค เจอแล้วเรียบร้อยน้องแมวของเราก็กดเข้าไปที่สั่งซื้อตอนนี้ได้เลยค่ะ
อ่า ใช่
นี้เราก็มาดูอีกทีว่ารุ่นที่เราต้องการจองเนี่ยจะเป็นรุ่นไหน ก็คือจะมีรุ่น สี่ร้อย Pro ห้าร้อย Ultra ก็จะอยู่ที่ราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น สี่ร้อย Pro จะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ โอเค อันเดี๋ยวตอนนี้เราจะเลือกเป็นรุ่น ห้าร้อย Ultra เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็ในส่วนของสีภายนอกนะคะ ในส่วนของหน้าจอเราจะมีทุกสีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของตัว ORA Good Cat ตัว ห้าร้อย Ultra ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด หก สีนะคะ
ใช
มีสี่ขาว
ค่ะ มีสีฟ้า สีขาวหลังคาดำ
ใช่ แล้วก็สีเบจหลังคาน้ำตาล
ค่ะ มีสีเขียวหลังคาขาว แล้วก็สีตัวใหม่น้องใหม่ของเราก็คือเป็นสีเขียวพิทาชิโอนะคะ
ใช่เอา
ก็ภายนอกเราสามารถหมุนดู สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้ได้เลย
โอเค
โอเค สมมติรุ่นนี้เราจะเลือกเป็นตัว
เป็นสีเขียว
สีเขียวเนาะน้องใหม่ของเรา แล้วก็สามารถกดถัดไปได้เลยค่ะ ก็จะเป็นโอ้ปรากฏภายในให้ดูแบบนี้เลย
ค่ะ
ก็จะเป็นถ้าเป็นน้องแมวของเราสีเขียวตอนนี้ก็จะเป็นภายในสีเขียวแล้วก็สีเบจนะคะพี่ปอนน่ารักมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้ยมีรูปเท้าน้องแมวด้วยนะคะ
ใช่ โอเคแล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะก็จะมาให้ลูกค้าได้กรอกข้อมูลในส่วนของอ่าชื่อนะคะหมายเลขโทรศัพท์
ใช่ หลังจากนั้นก็กดคำว่าถัดไป ใช่
แล้วก็กรอกสถานที่ก็คือเป็นที่อยู่ บ้านของเราได้เลยค่ะ โอเค
อำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ
แล้วก็สามารถกรอกเลขบัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวตนของเราอีกทีหนึ่งได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะกรอกในส่วนของอีเมลนะคะ อีเมลตรงนี้ก็จะไว้สำหรับในการรับข้อมูลข่าวสารในส่วนของ Get Warm Motor ในการที่เราชำระเงินจองไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็ในเรื่องของการ แจ้งว่าคิวรถของลูกค้าเนี่ยจะได้รับรถภายในเดือนไหนค่ะ ก็คือสามารถเช็คจากตัวอีเมลที่เรากรอกไว้ได้เลย แล้วก็
แล้วก็แจ้งในส่วนของสถานที่
สถานที่จัดส่งค่ะ ก็ลูกค้าจะรับที่
ใช่ ค่ะ
store หรือว่าจัดส่งถึงที่หน้าบ้านได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ร้านค้าที่ส่งมอบก็ลูกค้าต้องการรับรถที่ไหน
ใช่
ก็สามารถเลือก store ที่ต้องการได้เลยค่ะ
แต่ถ้าแนะนำก็จะแนะนำที่ GWM PIJITPHET ขอนแก่นนะคะ
ใช่ค่ะ ก็แบบอยากให้มารับรถที่โชว์รูมเนาะ
ใช
บรรยากาศที่โชว์รูมของเรา
่
แล้วก็ที่สำคัญเลยประสบการณ์ทดลองทดลองขับค่ะ ก็ถ้าลูกค้ามาทดลองขับกับเราได้รับคำแนะนำข้อมูลจากเราก็ให้ลูกค้าเลือก Great Wall Motor PIJITPHET ขอนแก่นของเรานะคะ พอเราเลือกเสร็จแล้วเขาจะรีหน้ากลับมาให้เราเช็คข้อมูลอีกครั้งค่ะ ว่าเราต้องการเปลี่ยนสีเปลี่ยนรุ่นไหมชื่อข้อมูลเรากรอกข้อมูลตรงหรือเปล่าค่ะ โอเค พอเรียบร้อยแล้วเราก็มาเลือกวิธีชำระเงินค่ารถยนต์นะคะ ก็ถ้าเราเลือกสินเชื่อ อ่ะเราก็มาเลือกในส่วนตรงนี้ หรือถ้าเราซื้อสดก็เลือกได้เลย แล้วก็มากดตรงรูปวงกลมค่ะ เพื่อยอมรับแล้วก็เงื่อนไขในการสั่งซื้อนะคะ
ค่ะหลังจากนั้นก็กดคำว่าสั่งซื้อตอนนี้ได้เล่ยนะคะ
อ่ะ ใช ก็จะเห็นว่าเงินจองเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทถ้วนเพียงเท่านั้นเองค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ในการชำระเงินนะคะ เราจะมีในการชำระเงินก็จะตัดผ่านบัตรเครดิต หรือว่าบัตรเดบิตที่เราเปิดออนไลน์ไว้ในส่วนของบัตรเดบิตนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าก็คือชำระเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น
ใช่ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ก็คือตัดผ่านบัตรลูกค้าก็ไม่มีการโกงกันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือให้กรอกเลขบัตร
ก็ ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ในส่วนของอีเมลยืนยันนะคะให้สำหรับแล้วก็เลขหลังบัตรให้
ใช่เป็นข้อมูลเลขบัตร ใช่ค่ะ
ใช่
พอกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยก็สามารถกด Continue Payment เพื่อชำระเงินจอง ง่ายๆ แค่นี้เองเลยค่ะ ในการจองรถ
ใช่
ORA Good Cat
ใช่นะคะแล้วก็ในส่วนของสีของตัวน้องน้องเหมียวของเรานะคะก็ถ้าเป็นตัว ห้าร้อย Ultra
ค่ะ
นะคะก็จะมีด้วยกันหกสีซึ่งราคาสีนี่ราคาเท่ากันหมดนะคะจะไม่มีราคาที่บวกเพิ่มเลยแต่ถ้าเป็น่ตัว
ใช
สี่ร้อย Pro ก็เหมือนกันมีอยู่ด้วยกันสามสี
อืม
ก็จะเป็นพวกขาวขาวหลังคาดำแล้วก็สีฟ้านะคะเป็นราคาเดียวกันหมดเลยจะไม่มีบวกเพิ่มในแต่ในส่วนส่วนใด
อืมวันรับรถใช่ไหมคะ ก็อ่าเริ่มส่งมอบน้อง ORA Good Cat ล็อตใหม่ของเราก็จะเริ่มส่งเดือนเมษายนเป็นต้นไปใช่ไหมคะพี่พร
ใช่ค่ะแล้วก็ในกรณีที่ลูกค้าซื้อโดยที่ว่าผ่านสินเชื่อนะคะตัวนี้ก็จะขอเวลาในการทำสินเชื่ออยู่ประมาณ
อ่ะ
สองถึงสาม วันนะคะให้ผลอนุมัติออกมาแล้วลูกค้ารอรับรถได้เลยในช่วงเดือนเมษายนืนี้แต่ถ้าลูกค้าซื้อสดนะคะกดสั่งจองเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะสามารถดูได้ในแอปพลิเคชัน
ใช่ค่ะ อ ม ใช่ค่ะ
นะคะว่ารถเราเนี่ยอยู่ในสถานะไหนในช่วงช่วงนั้น
อืมอืม
นะคะเนม
ถ้าลูกค้าต้องการดูในเรื่องของรายละเอียดแคมเปญก็ลูกค้ามาตรงที่สำหรับคุณได้เลยค่ะ ตรงรูปบ้านตรงนี้ แล้วก็สไลด์ตรงในเรื่องของข่าวสารกิจกรรมเนี่ยค่ะ ถ้าลูกค้าต้องการดูข้อมูลของน้อง ORA Good Cat ก็จะมีมี จี ที อ่ามีตัว ORA Good Cat สี่ร้อย Pro กับ ห้าร้อย Ultra ค่ะ
ใช่ค่ะก็
ก็กดเข้าไปได้เลย ก็จะมีรายละเอียดแจ้งหมดเลยค่ะ
ใช่
ว่ารับประกันอะไรบ้าง ฟรีอะไรบ้างค่ะ ประมาณนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่ทาง Great Wall จัดสรรมาให้
ใช่ค่ะแล้วก็ในอีกกรณีหนึ่งที่ลูกค้าต้องการทราบในส่วนของดอกเบี้ยค่างวดเงินดาวน์นะคะเราก็สามารถกดดูได้ในส่วนที่ว่า
ค่ะ กดตรง ตรงรูปกระเป๋าเหมือนเดิมเลย
ตรงรูปกระเป๋านะคะ
แล้วเราก็สไลด์ไปรุ่นรถที่เราต้องการอ่าในเรื่องของดอกเบี้ยเงินดาวน์การผ่อนเราเลื่อนไปด้านล่างสุดเลย
ใช่ค่ะแล้วก็เลื่อน ใช่ค่ะ
จะมีคำว่า Finance Support ค่ะ เราสามารถกดเข้าไปได้เลย ก็จะมีอ่า
ไฟแนนซ์
ใช่รองรับ
ที่เขาระบุในส่วนของตัวดอกเบี้ยแล้วก็ค่างวดให้สำหรับลูกค้านะคะสามารถเข้ามาเปิดดูหน้านี้ได้ซึ่งไฟแนนซ์ของเราก็จะมีในส่วนของ
ใช่
ทิสโก้แล้วก็ธนาชาตินะคะตัวนี้เป็นรายละเอียดให้ลูกค้าทราบทุกๆรุ่นเลยค่ะลูกค้า
โก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือพูดง่ายว่าแอป Great Wall Motor เนี่ยรวบรวมทุกอย่างไว้ให้แล้ว ลูกค้าไม่ต้องแบบตามหาให้วุ่นเลยค่ะ
ใช่ถ้าเราอยากดูว่าโอเค สี่ร้อย Pro เป็นยังไงแตกต่างจากตัว ห้าร้อย Ultra ยังไงนะคะเราสามารถเปิดเข้าแอปพลิเคชันในส่วนของ จี ดับเบิลยู เอ็ม เข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เข้ามาแอปเดียวแต่สามารถดูได้หมดทุกอย่างเลยเนาะเนมเนาะ
ใช่ค่ะ
สะดวกสบายมากเลย
ตั้งแต่แบบซื้อรถจองรถอ่าแล้วที่สำคัญก็พอลูกค้าได้รับรถแล้วเรียบร้อยเนี่ยลูกค้าก็จะมีรีโมทไว้สั่งงานระยะไกลได้ค่ะ
ใช่
ก็เสมือนรีโมทรถอีกอันนึงเลย
ใช่ อ่าฮะ
อ่าเราก็จะสั่งผ่านมือถือของเราค่ะ
สามารถ
โดยไปที่รีโมทรถยนต์ ถ้าเราเชื่อมกับตัวรถแล้วเรียบร้อย ก็จะแสดงสถานะทุกอย่างเลยว่ารถเราจอดอยู่สถานที่ไหนยังไง
ใช่ อ่าน้องชิกกี้ในวันนั้นอ่ะโอ้ยชิกกี้น้อย
อ่า ใช่เนี่ยขับไป สองหมื่นหกพัน กิโลแล้ว เช็คระยะไปรอบแรกไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย
โอ้โห พาชิกกี้เที่ยวบ่อยมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ สายล้อค่ะพี่ปอน ขอนิดนึงก็มันประหยัดอ่ะอืม
ผู้สาวขาเลาะอืม <laughs> คุ้มคุ้มคุ้ม
ใช่ หรือว่าเนี่ยเราสามารถปลดล็อกสั่งล็อกรถได้ สั่งเปิดแอร์ก่อนขึ้นรถได้ ค้นหารถยนต์ได้ค่ะ มีแจ้งเตือนว่าลืมปิดหน้าต่างปิดสลูปเราสามารถกดได้จากแอปพลิเคชันตรงนี้ได้เลย ไม่ว่าเราจะอยู่ในรัศมีไกลแค่ไหน เราสามารถตั้งรัศมีได้ค่ะจำกัดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรค่ะพี่ปอน
โอ้โหซึ่งอยู่ห่างไกลสามารถสั่งเขาทำได้หมดทุกอ่ย่างเลยเนาะ
เนี่ยค่ะ ใช ค่ะเนี่ยอย่างการจองชาร์จรถอ่ะตั้งเวลาการชาร์จล่วงหน้าได้ ดูประวัติการชาร์จของเราได้ ดูแผนที่ชาร์จได้ด้วย แผนที่ชาร์จเนี่ยก็คือจะรวมทุกสถานีอยู่ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ นี่เราจะเช็คได้หมดเลย นี่เห็นไหมเห็นสีแดงๆไหมนี่มีสถานี Great Wall Motor เริ่มขึ้นแล้วนะ
อ๋อ
นี่ เราสามารถกดนำทางไปได้ค่ะ
อ่ะ
สมมติอ่ะน้องเนมกดเข้าไป ก็จะขึ้นนี่ค่ะ
อ่า
แบบนี้เลยนำทาง จี พี เอส ได้เลยง่ายสะดวกสบายมากก็คือมี่ครบจบเรียบร้อย
ใช ใช่ค่ะแค่แอปแอปเดียวก็คือแอป จีดับเบิลยู
ใช
เอ็มนะคะโอ้โหสามารถทำได้ทุกอย่างเลย
่ ต้องนี่หรือว่าลูกค้าจะจองคิวเข้ารับบริการเช็คระยะหรือตรวจสอบอย่างอื่นเพิ่มเติมก็คือจากแอปนี้แอปพลิเคชันนี้แอปพลิเคชันเดียวครบจบทุกอย่าง
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้ที่เรามาแนะนำการจองไม่ว่าจะเป็นไม่ไม่ใช่แค่
ใช่
ORA Good Cat นะคะ
อืม
ของเรามีทั้ง Haval
ค่ะ
ที่เป็น เอช ซิก
แล้วก็
แล้วก็ตัว Plug-in Hybrid เนาะ
อืม แล้วก็มีโจไลออนค่ะ
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น
น้องเล็กของเราน้องสิงโต
ใช่ค่ะ ใช่เข้าแอปแอปเดียวเราสามารถที่จะทำได้ทุกรุ่น่
ใช all in one ไปเลย
ถูกต้องแล้วค่ะคุณลูกค้า
สุดๆ สะดวกสบายมากแบบไม่ต้องแบบว่ามาถึงโชว์รูมก็ได้อยู่ที่บ้านจองมาแล้วเรียบร้อย เราก็โทรไปหาลูกค้ากิ้งเดียวเลย
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
สำหรับลูกค้าที่ต้องการทดลองขับนะคะทาง I-AM ก็จะเชิญให้ลูกค้ามาทดลองขับที่โชว์รูมนะคะ
อืม
เราก็จะมีทุกรุ่นให้ลูกค้าทดลองขับเลยไม่ว่าจะเป็น ORA Good Cat Haval เอช ซิก หรือ Jolion นะคะ
อืม ค่ะ ก็ครบจบทุกรุ่นที่นี่ที่เดียวค่ะ Great Wall Motor
ใช่ค่ะแล้วก็เราเปิดทำการทุกวันเลยนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจะมาเฮ้ยโชว์รูมจะปิดไหมจะมาเสียเวลาไหมไม่ค่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ก็มาเถอะค่ะ
ใช่
รอลูกค้าอยู่ มาหยอกไอแอมหน่อย
ใช่ ค่ะแวะมาหยอกไอแอมหน่อยนะคะ
<laughs>
<laughs> ไอแอมเหงาอะค่ะอยากให้มาแบบมาหาทุกวันเลยยิ่งดีนะคะ
ใช่แอมอยากพูดคุยกับลูกค้า อยากบริการลูกค้า อยากพาลูกค้าทดลองขับรถที่
ใช่ค่ะแวะมาดื่มกาแฟมาดื่มน้ำ
ใช
หรือแวะมาเข้าห้องน้ำกับเราได้นะคะ
่ <laughs> ไปเรื่อยแล้วเราอะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ inbox มาที่เพจ Facebook ซี ดับเบิลยู เอ็ม ขอนแก่น PIJITPHET ของเราได้ค่ะ หรือว่าคอมเมนต์มาในคลิปได้ค่ะ ว่าต้องการให้พวกเราไปทำอะไรบ้างอ่ะแล้วก็ถ้าคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวเนมเนี่ยจะพาลูกค้านะคะ ไปดูว่าลูกค้าที่รับรถไปแล้วเป็นเจ้าของรถแล้วเรียบร้อยเนี่ยในคะแนน point จี ดับเบิลยู เอ็ม ที่เขาให้มาเนี่ยเราสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง เราสะสมคะแนนยังไง เอาคะแนนตรงนี้ไปแลกในร้านค้าแลกสินค้ายังไงได้บ้างค่ะ
ใช่ค่ะอย่าเพิ่งเบื่อหน้าเรานะคะเจอหน้ากันบ่อยๆจำหน้าไอแอมสองคนนี้ไว้ดีๆนะคะช่วงนี้
<laughs> มาถึงก็ทักหาได้นะคะเนมเองค่ะ
ใช่ค่ะปอนค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย